เอาละเว้นเดย์ต้องกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเร็วเข้ารีบกด <Yes. S 1> เลือกได้เยี่ยมภาษีที่ตกใส่เธอก็คือนอนฮะ <c oughs> มันเยอะมากๆรับนะ <c oughs> อะไรเนี่ยฮะนอนแล้วก็ดินเหรอคุณทำให้ฉันกู้ได้สิ่งนี้จริงๆเหรอเนี่ยปีนิดหัวเราะอ,อะไรมารู้จักกับหมนของฉันไว้เพื่อนบ้าน เอามนออกไตายฉันกลัวโอ้ฉันไปดอนปุ่มแล้วก็อีกปุ่มด้วยเขาไม่ใช่หนอนนะข่าวดีมันไม่ใช่หนอนแต่มันคือซีเรียลรับนะว้าวฉันได้ซีเรียลฉันคิดว่าฉันชอบกินในช้ามากกว่าเย่้ไปเลยตอนนี้ฉันมีซีเรียลเต็มชามรีบมาลองกันแต่เธอยังมีปุ่มที่สองเอานมไปกินกับซีเรียลเลยอะไรอ่ะนมมะมันเข้ากันได้ดีกับซีเรียลแต่ตอนนี้ฉันเต็่มันหมดแล้ว นมเยอะมากมาเลยอมนมแสนอร่อยมื้อเช้าแบบจัดเต็มเยี่ยมฉันเข้าใจว่าตอนนี้เป็นตาฉันแล้วต้องเลือกปุ่มงั้นเป็นปุ่มนี้มีอะไรรอฉันอยู่อาจเป็นแมงปองหรือว่านอนคร uh huh. ูใหญ่เต็มอะไรมาให้ฉันอะไรนะไม่จริงนะนี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุดของฉันอีนูเทลล่าสีชมพูอะไรจะแย่ไปกว่านี้เป็นสีทน่าขยะแขยง มีแต่อินที่ทุ่ใจสิ่งนี้ครูใหญ่เดรจำไว้ว้าวน่าสนใจ <Huh? S 1> แล้วกขาหลอฉันละ่ะเร็วเข้าครูใหญ่เราลงมาเลยอินนี่รอสักครู่นะอย่าก,กดปุ่มแรงๆสิเดี๋ยวครูจะให้เธอเดี๋ยวนี้ <What? S 1> มันคือยาสีฟันสีดำทำมาติ่านฮ่าฮ่าฮาเยาแล้วลายที่สุดเลยเยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องทำความสะอาดเธอใช่ไหมหูตรงนี้และก็ตรงนี้ฉันไม่ชอบเกมแบบนี้เลยพอแล้วคะ่ะผมพังหมดแล้ววนสเดย์ <c oughs> ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว <c oughs> เลือกปุ่มที่เธอชอบที่สุดเลือกให้ดีนะเ <c oughs> ยี่ยมมากคนนกสีดำกำลังรอเธออยู่เธอชอบสีดำนี่นะ <c oughs> ให้ตายเธอ ขนติดต <aría> ัวฉันไปหมดแล้วฮ่าฮ่าเวนเซน่าเหมือนไก่ดำเลยหลอกจังโอ้ได้เวลาเลือกปุ่มแล้วฉันอยากได้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆได้ไหมนะคะโอ้ว้าวนี่มันดียิ่งกว่าน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สิทธนะมันคือเลืกกว่สสกิทเาส์สายรุ้งอร่อยจังเลยน่ากินมากมีเยอะมากมายถึงใจสุดๆอยากกินให้หมดเลยอันนี้เลือกขวัสดิ์สกิทเฮาส์นั่นเหรอ เธอม um ีปุ <S <S <yr ue adder> ่มในโดนใจแล้วใช่ไหมอินิตเธอแพ้กดปุ่มเร็วเข้าเลือกได้ดีครูได้เตรียมป๊อปปิดไว้ให้เธอแล้วอะไรอะอย่าไปไหมเนี่ยโอ้ป๊อปปิดเหรอเจ๋งดีแต่พังตอกใส่หัวไม่เจ๋งอะไรเฮ้ยมีอันหนึ่งเอ้ยอินนิตถูกป๊อปปิดทับเหรอเธอเป็นยังไงบ้างฮะเธอยังรอดอยู่ข่าวร้ายชัดๆเลยช่างเธอตอนนี้ฉันต้องเลือกปุ่มแล้วฉันต้องการปุ่มนี้ไม่ปุ่มนี้แหละ ในครั้งนี้มันจะคืออะไรอาจจะเป็นลาวาจากภูเขาไฟว้า wow, วมันคือ,อยันลี่ลืกตาสุดโปรดของฉันและสรามสีเขียวเจ๋งที่สดุดฉันชอบอยันลี่ลูกตามากๆและตอนนี้ฉันก็หิวด้วยในที่สุดก็ได้กินแล้วมาลองกันอืมอร่อยจังเลยอีแยงคูต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนแรกครูเลือกอีนิด อีนิดวัดดีจ้าเวลาเลืกปมแล้วเราเข้าก้าหารไว้มันไม่กัดทะหลอกเลือกได้ดีและมันคือมาร์ชแมลโลตสีรุ้งดูน่ากินมากๆเอาไปลองเลยอะไรนะมาร์ชแมลโลตงันเหรอว้าวมันทั้งสวยแล้วก็น,นุ่มนิ่มามากๆสุดยอดฉันชอบผมนี้จังเลยเวนส์เดย์เลือกป่มได้หรือ,อยังเร็วเข้า <Okay. S 1> เยี่ยมมาก สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือซอสพริกตาบาสโก้สุดเผ็ดสองขวดเธอต้องชอบมันแน่นอนครูจะเทลงไปแล้วนะอ๋อตาบาสโก้เหรอนี่คือซอสที่ฉันชอบความเผ็ดของมันทำให้ฉันนึกถึงปีศาจในนรกเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมนี่คือการลวนโทษจ,จริงๆนั่นเหรอเนี่ยพลังพิเศษของฉันมาแล้วอ๋อนี่เป็นโอกาสในการปิ้งมาร์ชเมลโลว์เวนเซ่า Wednesday, ทางนี้นะจ๊ะเย้ yeah, ขอบคุณนะ ว้าวอร่อยจังเลยโอ้เวนสเตย์ไฟไหม้ต้องรีบดับไฟด่วนเวนสเตย์ Wednesday, คุณจะช่วยเดี๋ยวนี้พอ,อไหมนะเยี่ยมเลยไม่มีเด็กที่ไหนถูกไฟไหม้รีบก,กดกุ่มพวกเธออยากออกไปหรือเปล่าเวนสเตย์ Wednesday เร็วเข้า ยี <muitas. S 2> know, <cn> ่ยมมากถ้อกดปุ่มโปรดของครูปุ่มนี้เราต้องทำเค้กในสมุดของครูมีสูตรอย่างละเอียดอยู่ด้วยก่อนอื่นก็เทแป้งลงไปเยี่ยมมากเลยอะไรกันเนี้ยตั้งเนี้ยไปไหนโอ้ my god จากนั้นเราต้องเทนมลงไปเล็กน้อยเพื่อให้แป้งฟูแล้วก็อร่อยฉันเปรยกไปหมดแล้วนะ จากนั้นตอกไข่ลงไปด้วยหลายๆฟองแล้วก็ผสมให้เข้ากันโอ้ะแต่อะไรขึ้นกับมิกเซอร์หนูเป็นคนนะไม่ใช่ชามแป้งครูจะผสมแป้งจริงๆเหรอโออเธอพูดถูกแล้วไอเดียไม่ไดีเท่าไร ah. แต่ตอนนี้เราต้องตกแต่งงานนี้ครูต้องใช้วิปครีมมากมาก ah. วิปครีมฉันเชอา oh. ก็คือสปริงเทลหลากสีดูวิเศษไปเลยเวนเต่เธอดูสดใสขึ้นเนยอะฉันคิดว่านี่คือคามปอนที่เลวร้วายที่สุดเธอมีกลิน่นเหมือนเคกเลยนะเจงทีนี้เราต้องไปหาอินนแล้วกดปุ่มเร็วเข้าเลือกได้ดีเธอจะได้รับมสาสเตอร์ระวังอย่าให้เข้าตานะฮะ มาสตาแล้วล่ะฉันเกลียดมันมันไม่อร่อยเลยสักนิดฮ้อเยอะเกินไปแล้วหมดแล้วล่ะจ้า <What? S 2> โอ้อะไรอะว้าวฉันเจอแล้วฉันเจอกุนแจ <c oughs> ในที่สดุเดเราจะออกไปจากที่นี่เย้พอดีเลยเ oh <my> ยี่เวนเตอร์ฉันไปเท่าเหมือนกัน ขอบคุณะอินิตฉันจะออกไปจากนี่เต็มทีแล้วยินดีด้วยพวกเธอผ่านบทล้นท้อทั้งหมดแล้วกลับบ้านได้แล้วเจอกันใหม่นะลาก่อนเราเก่งมากเพื่นสาวไปกันเถอะนักเรียนของฉันเก่งจริงๆสัสตา์จ <c oughs> ะมีอาหารประกดขึ้นข้างหน้าพวกเธอมาดูกันเลยมิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุง้งจูลี่ได้ป๊อปปิสี่เหลี่ยมและบริดนีได้เครื่องกรอฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลยเห็นด้วยมาเริ่มกันให้ฉันกันฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องก่อนหมาฝรั่งเพื่อเอามาฝรั่งออกมาและที่นี้ก็ได้ปุ่มแล้วมันคืออะไรเนี่ยปุ่มนั้นเหรอฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะอ่าและก็มีกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดกันด้วยนะอาหลักมาฝรั่งของฉันมาแล้วทีนี้ก็มาลองกัน ม,มันอร่อยมากฉันอยากกินมากกว่านี้โอสอสาวว่าทดลองได้แล้วงั้นเทนี้ก็ตาฉันมันลองกันเลยอ,อร่อยแล้วก็สวยด้วยฉันชอบมากๆแค่กใส่รวมก็นุ่มๆนี่มันมสุดยอดไปเลยอ่ะหยุดไม่ได้แล้วแล้วดูอะไรอยู่ล่ะแกขนมเธอได้แล้วนะโอเคมาลองกันเลยฉันได้ป๊อปปินะ้งละ สามารถเล่นได้แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่มันไม่ใช่ป๊อปปตจริงๆแต่ว่าเป็นเยลลี่อืมอร่อยจังฉันชอบมากๆเจ๋งอะสาวๆเห็นด้วยไหมบิกนี่ได้เห็นด้วยไหมเลยแค่นิดเดียวเท่านั้นอยากเห็นลูกบอลไหมตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเปอดลูกบอลใหญ่ๆขอดีวนน่นะโอ้ไม่นะมันใหญ่กินไปแล้วเมโคช่วยด้วยบิกนี่จะลอยไปแล้ว โอไม่นะบริทน่อย่าไปอยากรู้จังว่าคราวนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะอโอ้โหมันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน s <S ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าสิ่งเป็นเลยส่วนทิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ s <S และบริทน่ได้วอดสบิที่แย่ที่สุด s <S เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ <'s> เราเข้าเราเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ <S <S จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว ต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำน้าเดือคนไปแล้ววินนี่เป็นยังไงบ้างนะเธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยนะสงสารฉันกินหมดแล้วมันคือซอสมะเขือเทศใช่ว่านานจังเนยพวกเธอจะรีบไปไหนอ่ะฉันได้วาสบิที่ขมขมแล้วมันก็แย่มากฉันไม่อยากเลียอีกแล้วรู้สึกแย่แล้วก็เผ็นด้วยจะทำยังไงดีตอนนี้ฉันกำลังรัเป็นไฟแล้วนี่มันเผ็ด้ารหลักทิ้าโคนาฉลุนแล้วจะทำยังไง เอาถาังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริทนีกันดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมาเออแต่ว่ามันใช้ยังไงต้องปล่อยแรงๆเออใช่สำเร็จตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกันเอาไม่นะผมทำผมฉันพพง่มวันแล้วจูลี่เป็นวันเดี๋ยวนี้พอแล้วฉันว่าพอก่อนนะ <Okay. S 1> ขอบคุณนั้นที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะโท oh. oh. อทีนะฉันก็แค่ยอยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะ <Huh? S 1> ใช่แล้วฉันก็รอกไปหมดนัำมันตลกมากแต่เ่นก็ชอบนะครั้ <c oughs> งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกันบริดนี่ได้ชีสบอลกลมๆม,มันดูน่ากินมาก <c oughs> ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยมส่วนนิโคลได้รังพึ่งทรงสามเหลี่ยมน่ากินทั้งนั้นมาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสดๆนี่มันอร่อยมากๆฉันจะกินนี่ได้แล้วอ,อย่ามองฉันแบบนั้นนะกินขนมของเธอสิเยี่ยมมากจะกำลังเิวียงเพออดีก็ให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะจะหันมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมและทีนี้ก็มาลองกันเออช่นี่มันอร่อยจังเลยฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะอร่อยจริงเลยบริตนี่ตาเธอแล้วได้เลยฉันอยากกินชีสบอลนี่มกึกมากอืม,มลูกกลมๆไปกินหอมเหมือนชีสจังเลยและรสชาติก็อร่อยสุดๆฉันอยากกินมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันอร่อยเกินบรรยายวิเศษไปเลยอ่ะฉันชอบ เอาไมนะจะลอ้อมโอาสาวนองจัดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอะ <Hey. S 1> แล้วทำไมไม่ใช่ฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ยชิ้นสุดท้ายเ <What? S 1> อามันคืออะไรอะ oh <my> พึง่งเหรอสาวๆใช่ฉันด้วยพึ่งจอมตีฉันวิ่งเร็ว oh. เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะก oh. ับรังพึ่งไปซะไปเลย ออกไปใช่แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับลังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วอมบายน,นะคือต่อยฉันฉันกลัวแล้วฉันรู้ว่าเราจะช่วยได้นะเศษผ้าไง<น>เดี๋ยวก่อนนะักสาวนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพักมันให้หมดเลยใช่แล้วสำเร็จโอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้สาวๆเราจะไปไหนเราจะไปมันกับเพื่อนเออครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่แน่แล้วมันก็อยู่นี่เอาละมาดูกันนิโคลได้นาโชค <c oughs> จูลี่ได้บัมเบิกลือสำเร็จลูกส่วนบริทนี่ได้แผนเค้กแสนอร่อย <c oughs> นี่จูลี่อยู่อังารจากอาหารสังกลมนะเอาละได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากนเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยชิมนะอืมกลิ่นหอมๆอะไรหล่อนิโคชิ้นสับอย่างนั้นเป็นของฉันแน่นอนเอาแพนเค้กมาให้ฉันนะไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ยอ๋อรออยู่ตะกร้านะฉันรออยู่จูเลีอย่าแม้แต่จะคิดนะแพนเค้กสับเลยไว้ให้ฉันคนเดียวมาลองกันว้าวรวยจังเลยฉันชอบมากๆขอให้เดิมมะไม่มีทางหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวจะกินมันด้วยมือแล้วกันจะไม่มีใคมมาย่งฉันไปได้อีกใช่มันอร่อยเกินบรรยายอส่วนฉันได้อะไรบะหมี่แห้งแข็งๆถามจริงจะกินได้ยังไงโอ้ฉันไม่ชอบมันเลยไร้รสชาติแต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ยเอาละส่วนฉันไม่น่าชอบแสนอร่อยเลยอยู่ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมึกมาก <Hey. S 1> นี่เจอลี่เดี๋ยวนิโคลสิเธอมีนาโช่แสนอร่อยอยู่บนจานนะและฉันก็มีไอเดียแล้วเอามาสักชิ้นกันเถอะ <What? S 1> อะไรอะ่ะ oh. เธอจะมายุ่งกับนาโช่ของฉันนั้นเหรอไม่มีทางหรอกเ oh. กือบไปแล้ว <What? S 1> ดูนะสินาโช่จะกรถกำแพงเลย <What? S 1> เหลือเชื่อ hmm. แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้ว,ลวนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่ส,สาสๆนอนหลับงั้นเหรอเรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะดูนี่สิชัโกและเธอบรโรอนะอันใหญ่มากส่วนฉันได้วาฟเฟลิลเจ๋งแต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยขย,ยัจริงๆฉันไม่ชอบดีเลยอะแต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้วโอเคก็ได้เป็นไงเป็นกันนี่มันแย่มากๆฉันเต็มไปได้วยน้ำตา <c oughs> เอาทิ่ชูให้เพื่อนรักในสิบรินนี่ บริด n e นี่เอาทุกชิ่วไป thanks อ้ oh, ขอบคุณนะ <c oughs> ฉันสามารถใช้มันได้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย oh. เอลหน่าค,คยยิ่ขยั่งนำมูกของบริดนี่ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะอโอ้ไ oh. oh, ด้เวลากินขนมของฉันแล้วฉันได้ว่าโฟลซีเรียมดูสิมั่น่ากินแค่ไหนอืมใ mm. <No. S 1> ช่แล้วไปิกเสร็จไปเลยอยากกินให้หมดนะ หมดแล้วเอาล่ะนิโคต่อได้ได้เลยฉันได้ชอกลัตแท่งใหญ่มาไม่รู้จะเล่นจากตรงไหนดีโอ๊ยฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอจะหักมันออกมา <c oughs> แต่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้แล้วก็หักชอกลตแท่งให้เป็นชักลตเล็กๆไปได้เลย <c oughs> ยัไม่รู้เลยว่านิโคททำแบบนี้ได้อะอฮะมันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้เอาล่ะมาลองกัน เออใช่อร่อยจังเลยเป็นช็อกโแลตที่สุดเจ้มจอนฉันกินหมดแล้ว er แต่บริทนี่ยังกินไม่หมดเลยฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียวโอ้ไม่นะเพ่อที่นักศึกษฉันเข้าไเอยไม่ได้แล้วเป็นหมนมากโอถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกันเอาบริทนี่ได้อยลิลลุกตาจุลี่ได้แครกเก้ ส่วนนี้เขาได้แซนด์วิชสีรุง้งเอาล่ะมาเริ่มกันให้บริดนี่โออเยยลาเล่นลูลกตาเจ๋งมากสีเข้ากับฉันไหมล่ะนันมันตลกมากเลยอ่ะจูนลี่ระวังด้วยสิทีนี้เราก็มาลองกันที่แล้วนี่เขาไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่ย่าเล่นในปากนะเอาละได้เวลากินอาใช่อะไรมากมากข้างในมียำเส่อะอยอยู่ด้วย สิงไปเลยอะฉันชอบขนมแบบนี้ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วยแต่จูลี่ตัดเธอแล้วฉันจะเอาแทร็กเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลองมันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้นโอเคสิงไปเลยแล้วก็มาลองกันอ <Okay. S 1> ืมอ, mm hmm. อร่อยจังเลยอะยอมย่อมย่อมนิโคลตัดเธอแล้วเ <Stop. S 1> ออใช่แล้วฉันก็ใจโอ้ฉันได้แซนวิชใส่ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูี่สีข้างในก็ไม่ธรรมดามันเป็นสีรุ้งด้วยสวยจังเลยและรสชาติก็อร่อยกันบรรยายฉันชอบจังเลย <c oughs> ดีใจจันที่หลุดเข้ามาในแชรเล้นนี้ <c oughs> ริตนี่เปิดเลยว้าวอะไรเนี่ยโอ้เท่า <c oughs> ทีนะจูลี่ <c oughs> มันดูแปลกอะเหมือนเมื่อ,อไรสักอย่างโอ้มีปุ่มให้กดด้วยหยุดหัวเราะนะจูลี่ ต้องใช้ความคิดโอ้นี่ไงอมยิ้มดูเสียงไปเลยว้าวอร่อยจังว้าวบรินนี่กินได้่อยจริงๆเรียกแล้วเหมือนกันเลีอโอ้โดนเข้าจมูกจังๆเลยบรินนี่ไม่ดีเลยนะ, <You. S 1> ะปล่อยปาของฉันก็ได้อะไรกันเนี่ย <Yeah. S 1> อีขยะขยะหม่นมาก ทำไมเก่งนถึงเหมนขนาดนี้มาจากอมยิ้มเหรอไม่มาจาก <Rom ance. S 1> บลูชีสันเหมือนขนจูเลียกินให้หมดเลยนะ <c oughs> ก็ได้จะรีบกินเดี๋ยวนี้จะได้ไม่เหม็น <c oughs> จะอ้วฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้ว <c oughs> ไม่ต้องมา <c oughs> บังคับฉันด้วยนะบริดลีย์ <c oughs> จูลี่เธ <c oughs> อต้องกินนะเราอยู่ในชา a l เลนจ์ลืมไปแล้วเหรอ <c oughs> <c oughs> ใช่แล้วฉันต้องทำได้กกาๆเข้าไว้ โอ้เธอเอาเข้าปากหมดเลยเหรอแบบนี้สิเจ๋งฉันทนได้แค่ต้องกลืนมันลงไปออกไม่นะมีบางอย่างจะออกมาโพ้อที่นาบริทนี่บลูชีสอยากมาทักทายเธอนะถามสิมันฝันร้ายชั้นเลยเป็นชมาด่ะหายใจไม่ออกเยี่ยมทีนี้จะได้กินอมยิ้มของบริทนี่แล้วอือร่อยมาสับฝากันนะเยี่ยมทีนี้ก็ปิดพร้อมกัน ว้าวน่ารังสังเลยลิปกลอสกับสปริงเคิลส่วนฉันได้ยันลิลลุกตากับสปริงเคิลเจ๋งอ่ะฉันลองกันนะเดี๋สิมันคือลิปกลอสที่กินได้อ่ะอร่อยจังเลยแล้วจะเป็นยังไงถ้าทาที่เล่นฝีปากว้าวสวยจังตอนนี้ฉันมีเลิบฝีปากเป็นสีฟ้า เยี่ยมไปเลยจูลี่สนุงให้เธอนะในเวลาลองพร้อมสปริงเข้าแล้วมันดูสวยม,กมากๆและเสียงก็เจ๋งด้วยจูลี่ฟังสิเสียงประชิมมะใช่แล้วเจ๋งด้วยสนุกจังฮา่าเอาล่ะสนุกพอแล้วทีนี้ได้เวลาลองเปิดขวดและเทสวยจานสวยจังเลยทีนี้เราทั้งสองพร้อมกันจุ่มริมฝีปากในสปริงเข้า ว้าวจูลี่ดนนูนี่สิลินฟิปป้าของฉันเป็นสีฟ้าไไวววาวสุดยอดไปเลยทีนี้ก็มาลองชิมกันว้าวหวานจังถูอใจมากอร่อยจังเลยทีนี้ก็ตาทอนแล้วเย้ฉันอยากลองยเยลลี่ลูกตาสุดเจ๋งมากๆมันดูตลกและชิมมะาดวตาสีฟ้าเข้ากับฉันด้วยอะแต่ก่อนอื่นนะต้องเทสปริงเกอร์ใส่ซาน ่าัเลยทีนี้ก็แค่เหลือจุ่มลูกตาลงไปดูเจ๋งมากฉันหยักกินแล้วล่ะอนุ่มแล้วก็อร่อยข้างในมียามเบอร์รี่ด้วยนะเยี่ยมทีนี้มาลองกันว่าในหลอดมีรสชาติยังไงว้าวมันคือน้ำเชื่อมรสเบอร์อรี่ สุดยอดถูกใจเดี๋ยวให้หมดเลยอ,อร่อย <laughs> ฉันทำไปต่อแล้วหลับไปกันเลยเฮ้ยว <c oughs> hey! ิกนี่ฉันเปิดก่อนนะครั้งนี้ <c oughs> ฉันเป็นคนแรกสุดยอดมาปดฝากัน <c oughs> อะไรอะ่ะโถ่ซุ่มเหรอ <c oughs> เดี๋ยวก่อนนะมันคือโถสซุ่มกับจจ๊บป,ปจุป๊บ <c oughs> ข้างในมีผงอะไรสักอย่างมาลองกัน <c oughs> ว้าวอะไรจไังเลย จุ่มอมยิ้มลงในผงสีฟ้าน่ากินมากได้เวลาลองแล้วว้าววิเศษไปเลยอ่ะผมมีรถเปรี้ยวเล็กน้อยฉันชอบจูลี่ขอลองม่นี้ไหม <No. S 1> ไม่เหรออ๋อก็ได้มาดูกันว่าฉันได้อะไรว้าวมันคือจูลี่ดรอปเจ๋งอะ่ะมีกะมิสีฟ้าเล็กๆอยู่ข้างใน ต้องกินเข้ากับเจลสีฟ้ารสเปรี้ยวด้วยฮืม hmm. ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยมากแน่นอนอืมเปรี้ยวมากแต่ก็อร่อยด้วยอ่ะฉันชอบอ๋อเจง๋งมันเข้ากันได้ดีก,กับกัมมี่วหวาน,วานต้องลองพร้อมกันแน่นอนอู้ย oh. น่ารักสังเลยมาลองกันเถอะ <c oughs> อืมเ <c oughs> จ๋งไปเลยฉันอยากกินอีกนะ เปียวปี๊ดหน้าฉันบู๊ป้ไปหมดแล้วสนุกจังโ <Hey. S 1> อ,อ้ต้องการอะไรจูลี่บีบเจาของเธ้ให้ฉันนิดนึงได้ไหม <Okay. S 1> จริงปปะสุดยอด <c oughs> ขอบคุณน้ำบริตนี่เจลลงกับผงต้องอร่อยมากแ oh, <wow. S 1> น่นอนทดลองกัน ว้าวเปีี้ยจังสุญญาตูกใจนี่เป็นขนมที่อร่อยที่สุดเลยนี่บรินี่มีจิงโจ้อยู่ตรงนั้นฮะเธอเชื่อแล้วเปิดฝาก่อนนะว้าวมันคืออมยิม้มเยี่ยมไปเลยอยากลองแล้วอีอะไรอะ่ะมีหนอนอยู่ข้างในอย่าย่บริทนี่คงมีความสุขมากสินะมาดูกันว่าทํามีอะไรอยู่ใต้ฝาสบายมากอะไรอะ่ะ ฉันมีระบาดมือฝันร้ายฉันนเลยมันจะระบาดแล้วคุณล้อเอ๊ะแล้วเสียงตุ้มไปไหนอ่ะมาลองเช็คระเบิดกันหวังว่ามันจะไม่ระเบิดใส่มือฉันนะเยังไงดีลองดึงหมุดดูสิมันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้ถ้าพูดถูกฉันต้องลองฉันมือสั่นได้ความกลัวแล้วเป็นไงมันไม่ระเบิดมันคืออะไรอ่ะอ๋อมีให้กดตรงนี้ด้วยมาลองกัน ว้าวเปรี้ยวมันคือสเปรย์รดเปรี้ยวอะไม่ใช่ระบาดยอะเป็นไรฉันชอบแบบนี้จูลีเอาอะไรอยากลองงั้นเหรอไม่มีทางเป็นองฉันคนเดียวกินหนอน,ปนไปเลยเอออะไรกันเนี่ยหมดแล้วอเร็วมากฉันก็ได้ฉันไม่ต้องการมันแล้วไอศครีมหนึ่งลูกอะไรอะระบาดมามันจะระบาดเธอ,อแปลกๆเนะไม่มีเสียงอ๋อเข้าใจแล้วมันก็แค่สเปรย์ อไอซ์ครีมหลนใส่หัวฉันดูเหมือนว่าต้องทําอีกคนฉันไม่อยากลองอมยิ้มจริงๆอะมันดูน่าขยะแขยงก็ได้ลองสักหน่อยก็กลัวอเคอืร่อยจังเลยอะอมยิ้มันนี้ฉันชอบนะอ๋ออะไรกันเนี่ยไม่จริงนะฉันกินลูวกวาดหมดแล้วมีหน่อยอยู่ในปากด้วย อยกขยะออกไปออกไปแล้วลาที่สุดเลยบริตนี่ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ please เฮย้ยไม่กินฉันไม่อยาก oh. อ๋กันได้จะกินเดี๋ยวนี้ฉันมีไอเดียแล้วบริตนี่อยากเห็นไม้กล์มไหมดูนะดูให้ดีดีมีอมยิ้มสองอันช่มไหมแต่มันจะหายไปในหนึ่งสองสาม <c oughs> เป็นไงล่ะหายไปแล้ว ฉันทำไอศครีมโคนรให้ตัวเองครั้งโอ้ยอมนี้มาจากไหนเนี่ยอะไรกันทีนี้จะหายไปอีกอันหนึ่งเดีวดีๆนะเป็นไงหายไปแล้วฉันเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ขับคืนขับคืนโอ้ไม่นะไอศครีมคตรฉันพังอีกแล้วฉันหมดความดอดทนแล้วนะแก่งจังโออจะรี่ันใครอะไหนเครืงหลังฉันเหรอเออฉันก็ไม่รู้สิฉันเข้าใจว่านี่เป็นของเธอกินให้อร่อยนะ ส่วนฉันจะเอาหมวกไปฉันชอบริกนี่มาปอยยิ่งชอบกันใครจะเป็นคนแรกโอ้ไม่นะฉันแพ้มาดูกันว่าฉันได้อะไรว้าวมันคเลโก้แต่ฉันจะใช้มันทำอะไรอ่ะโอ้มันทำมาจากช็อกโกแลตอร่อยจังเลยฉันชอบเลโก้แบบนี้เยี่ยมสุดยอดทีนี้มาลองประกอบแล้วก็กินกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะฉันสามารถสร้างปราสาทให้ตัวเองได้ใช่แล้วจะสร้างปรา,าสาทที่สวยงามจากเลโก้สีฟ้าแถมเป็นช็อกโกแลตด้วยไ,ยไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน,นแน่ๆสิ่งนั้ใช่ไหมว้าวบรินนี่สุดยอดหอคอยฉันสุดท้ายเสียงเวลาจำสำเร็จแล้วย่ามากถึงแม้รู้สึกว่าจะเสียดายให้ต้องกินนะแต่ฉันภูมิใจตัวเองจัง นี่จูลี่อย่าแต่ต้องเปิดฝากคอนเทอด้ดยเสียมีอะไรได้เลยมันคืออะไรนะว้าวมันคือโดริโตแถมเป็นสีฟ้าฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนรสชาติจะเป็นยังไงนะแต่แกะหอไม่ได้มันปิดแน่นมากโอ้ให้ตายหล่นออกมาหมดเลยไม่ตลกเลยนะฉันจะรวบรวมทั้งหมดมาแล้วก็ทำหอคอยนาะาชอมันต้องสุดยอดไปเลย สามารถกินหอคอยทั้งหมดได้ในครั้งเดียวเป็นไงล่ะเจ๋งนะชิมบ้าแน่นอนไม่มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อนดูให้ดีดิะบริทนี่อีกนิดเดียวได้สำเร็จแล้วอืมฉันกินหนาช่าได้หมดจริงๆในครั้งเดียวอ๋อมีบางอย่างที่ปกติล่ะฉันรู้สึกแสบร้อนฮ่าแต่ทำไมล่ะอ๋อจูลี่ฉันมีข่าวร้ายหนาช่อของเธอเคอรสเผแพนะ เราจะพ่นไฟแล้วแต่ก,กูจังเลยฉันต้องดับไฟได้วยถงดับเพลิงโอ้เราทำได้ฉันช่วยเธอไว้ฮะ<ฮ>จูลี่หนวดเธอน่ารักจังเลย <Hey. S 1> โอ้ไม่นะประาส,รสาทส่ยวิเศษของฉันมันละลายหมดแล้วมันเป็นความผิดของเธอจูลี่จะกินได้ยังไงเนี่ยแต่มันตลกมากเลยนะฮะ